หนึ่งเลยได้มามอบความสุขด้วย แล้วก็มาร่วมสนุกกับ
ค่ะ
คนดูด้วยแฟนคลับด้วยครับสนุกมากๆครับผม
ค่ะ ครั้งแรกที่มาร่วมกิจกรรมกับ SABINA รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหาร SABINA รวมถึงผู้บริหารของ เดอะมอลล์ นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับน้องฟอร์มชลพิพรรธน์ จากศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มาร่วมมอบสนุก ความสนุกรอยยิ้มต่างๆให้กับทุกๆคนที่มาดูวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ ผมอยากจะมาร่วมสนุกแบบนี้กับทุกๆคนอีกทุกๆที่เลยครับผม
นี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ
ครับ
แล้วพี่ขอถามนิดนึงไหนๆมาแบรนด์ SABINA แล้วเนี่ยในเรื่องของแบบเสน่ห์ของผู้หญิงคิดว่าชุดชั้นในนี่มันเกี่ยวข้องไหม
ผมว่า เอาถามผมใช่ไหม
อ่าในฐานะที่แบบเป็นชายหนุ่มอย่างนี้
ชายหนุ่มผมว่ามันก็ ผมว่ามันเป็นจุดที่ คือการมองของผมเนี่ย
อ่า เอาไป
มันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงถ้าพูดเรื่องนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
คือผมว่ามันเป็นจุดที่สำคัญนะเพราะว่าการที่เราเดินไปเจอผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเออมันดูแบบ
อ๋อ ค่ะ มันดึงดูดได้ไหมการใส่ชุดในสวยๆใช่ไหมอ๋อ
อ่า มันดึงดูดมากครับคุณพี่เพราะว่าการที่มันเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงด้วยนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับแม่ๆบางคนบางคนนี่โกยมันมาช้าเพราะโกยนานเนี่ยแต่ถ้าเกิดใส่
อ่าถูกต้อง <laughs>
SABINA อาจจะไม่ต้องโกยเลยก็ได้คือใส่แล้วก็สามารถยกส่งได้เลย
เออก็จริง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยชุดชั้นในมันก็เป็นอะไรที่แบบเสริมบุคลิกให้กับตัวเราแล้วก็สร้างเสน่ห์นะในสายตาที่แบบมุมมองที่ผู้ชายมองจากภายนอกด้วย
ประมาณนั้น ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะส่งเวทีให้น้องรันกันต่อนะคะ ขอให้น้องฝากผลงานอะไรกับเรานิดนึงให้น่าติดตาม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับซิทคอมอาจารย์คงครับวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็รวมถึง YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดตอนนี้ก็จะมี YouTube ยุ้งข้าวพาเพลินนะครับซึ่งเป็นรายการที่ผมทำกับน้องๆอีกสองคนไดอันซันฟอร์มครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
เอาล่ะ ตอนนี้คิดว่าแม่ๆนะคะ น่าจะอยากฟังเพลงกันต่อแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวมอบเวทีค่ะ